สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี เดินไกลด้วยนะครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับนี่ <coughs> สวัสดียามเช้าๆนะครับ ยามเช้าอากาศเย็นสบาย ยามสายอากาศร้อนนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ครับอากาศเปลี่ยนแปลงครับ เมื่อคืนฝนตก นิดๆหน่อยใช่ไหมโค้ก มาดูพลายโค้กว่าทำทำอะไรนี่ พลายโค้กของเราขอเลขครับนี่ ขอเลขต้นกามปูนะครับนี่ ขนมการยาวของเรา อู้ นี่นะครับผลงานครับนี่ ขูดต้นไม้หาเลขแล้วนะครับนี่พลายโค้ก ใส่จะขันงานะครับนี่ <coughs> แทงเปลือกออกหมดเลยครับนี่ พลายโค้กเล่นซะจน <coughs> ดีไม่รอบต้นครับ ถ้ารอบต้นจะตายนะครับนี่เปลือก ไม่มี โลเลี้ยงลำต้นนะครับ ถ้ารอบรอบต้นนะครับ อันนี้นิดเดียวไม่เป็นไรครับ โค้กคันงาบ่โค้ก หรือว่าขูดคอหวย โค้ก ขูดคอเลขบ่นี่ โอ้ ดู ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลยนี่ เต็มต้นเลย ไม่ตายนะครับนี่ ถ้าเขารอบต้นนี้ถึงจะตายนะครับ เออ มันเป็นยังไงงานี่มันคันบ่มันออกเร็ว มันออกเร็วเลยคันงาบ่โคก บ่โคก โคกเอ้ย โคก โคก อืมอืมพรทิพย์ พรทิพย์พรทิพย์ยังไม่ได้ทำความสะอาดหลักนะครับนี่ ยังไม่ได้ทำความสะอาดหลักเลย เช้าต้องจิบกาแฟก่อนนะครับ ถึงจะทำงานได้ เช้ามา ขนุนของเราเมื่อคืนนอนสบายครับขนุน ขนุนนี่สบายเลยครับขนุน นอนหน้าบ้าน นอนหน้าบ้านกับขนุน นี่ครับ มาดูความน่ารักของขนุนนะครับนี่ ขนุน เริ่ม เริ่มสร้างคุ้นเคยก็จะ เป็นยังไงก็ไปรับชมกันนะ เอฟ ซี ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่เราก็ ยังไม่ไว้ใจนะครับเพราะยังใหม่อยู่ครับยังไม่ได้ เดือนหนึ่งครับแต่เราก็ดูสังเกตไปเรื่อยนะครับ เราก็รอบคอบเหมือนกันนะครับไม่ประมาทนะครับ ยิงก็จับยังไหมยี่เนาะ ก็ข้างเลย ขี้เล่นนะครับขี้เล่น ขี้เล่นแต่ก็เล่นแรงนะครับแล้วก็ดูกำลังครับ เขาตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่แล้วยังไว้ใจ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ก็อย่า อย่าหันหลังให้นะครับเราต้องมองตามเขาตลอดนะครับ บางทีเขาเล่นแรง บางทีเขารอจังหวะเผลอก็ไม่รู้นะครับยังไม่แน่ใจ แล้วก็เรื่อยๆก่อนนะครับ ยังเรื่อยๆดูดูนิสัยไปเรื่อยนะครับ เราก็คอยระมัดระวังอยู่ครับอย่าประมาท เพราะตัวเขาใหญ่นะครับเวลาเขาทำนี่แรงเยอะนะครับ บางทีเขาเล่นเขาก็แรงเยอะ เราก็ดูจังหวะนะครับดู อย่าปล่อยโอกาสนะครับอย่าเผลออย่าปล่อยโอกาส อยู่ที่จังหวะและเวลานะครับอยู่ที่จังหวะและโอกาสของเขา เราก็ดูเอานะครับดูศึกษากันไปเรื่อยนะครับ แต่ห้ามเด็ดขาดนะครับห้ามห้ามหันหลังให้ครับเราต้องมองตามเขาตลอดนะครับ วิธีเลี้ยงช้างนะครับ <coughs> วิธีที่จะดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดนะครับนี่ ได้มาอยู่นอนหน้าบ้านก็ประมาณนี้นะครับนี่ สดใสร่าเริง เจอฝนนิดๆหน่อยๆขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังแรงใจให้นะครับขอบคุณทุกท่านเลย <coughs> มันเล่นไง จับดูไหม ฮะ มาจับดูไหม ไปแล้วครับ หายแล้ว อากาศบรรยากาศดีครับขี้เล่น คอยติดตามตอนต่อไปดูยาวๆนะครับว่านิสัยเขาจะเป็นยังไงครับนี่ พลายขนุนมงคลขนุนเอ้ย อานุน อานุนเอ้ย อานุนเอ้ยนุนอย่าเล่นแรงนะนุนเอ้ย แรงเยอะนะไม่ใช่ตัวเล็กๆนะนุน นอนเล่นนะครับ นี่นะครับ เราก็จะศึกษานิสัยเขาไปเรื่อยนะครับนี่ อานุนเอ้ยเล่นแรงเด้อ งาเป็นรอยเด้อนั่นเด้ออานุน อืม นะครับคลิปนี้ก็เอาความน่ารักของขนุนมงคลมาฝากแม่ เอฟ ซี นะครับนี่ ขอบคุณมากครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับนี่ อย่าใครอย่าจน อย่าสิ้นหวังนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันข้างหน้ายังดีกว่าวันนี้นะครับสวัสดีครับ